สวัสดีนะครับทุกๆคนขอต้อนรับสู่ช่อง TheLuckyNumbers นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทางทีมงานแล้วก็แอดมินได้จัดทำขึ้นเพื่อ อวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ในการทำบุญในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการกับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ เป็นผู้กดติดตามเป็นลูกเพจของช่องเรา แล้วก็ผู้ที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2565 หรือปี 2022 นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าเดิม เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ ช่องของเรานะครับ ถือกำเนิดเกิดขึ้นผ่านไปแล้ว 1 ปี ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 180,000 คนแล้วนะครับ ยังไงทางทีมงานแล้วก็แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนกดติดตาม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ติชมต่างๆ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ทางทีมงานก็จะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกัน เราทำการวางแผนไว้แล้วว่าจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรอชมได้นะครับ และจากที่ทางช่องมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ทางทีมงานก็ได้รับโล่เงินนะครับ เป็นโล่รางวัลจาก YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทุกช่องนะครับที่มียอดผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป ก็จะมีคุณสมบัติได้รับโล่เงินตัวนี้นะครับ ก็เอามาให้ทุกคนได้ชื่นชมกัน ยังไงทางทีมงานแล้วก็แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษที่ทางแอดมินแล้วก็ทางทีมงานได้จัดทำขึ้น ก็เพราะสิ่งนี้เลยนะครับ อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ผู้ติดตามทุกคนหรือว่าคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ ได้ร่วมกันแชร์ประสบการณ์การทำบุญในปีที่ผ่านมา 2564 หรือว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในทั้งชีวิตเลยก็ได้นะครับ ว่า บุญอะไรหรือกิจกรรมใดความดีใดที่ทำไปแล้ว เรารู้สึกว่า เรารู้สึกมีความสุขที่สุด เรารู้สึกอิ่มบุญที่สุด มีอาการขนลุกขนพอง หรือว่ามีความปลื้มปิติที่สุด ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลองนึกดูนะครับว่าทำบุญอะไรแล้วมีความสุขมากที่สุด ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเล่าประสบการณ์ของแอดมินในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะขอเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของแอดมินนะครับ ว่าบุญอะไรที่แอดมินทำไปแล้วรู้สึกว่ามีอาการขนลุกขนพองที่สุด มีอาการปลื้มปิติยินดี มีความอิ่มบุญที่สุด มีความสุขที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับ จะเป็นยังไงพิเศษยังไงเดี๋ยวไปติดตามฟังดูนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของช่อง The Lucky Numbers นะครับ ที่แอดมินมีส่วนร่วมในการจัดทำบทสวดมนต์เพื่อให้ทุกๆคนได้นำไปสวดในชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะเป็นการสวดประจำวันหรือว่าฝึกสวดมนต์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งการเป็นสะพานบุญนี่แหละที่ทำให้แอดมินรู้สึกว่ามีความสุข มีความปลื้มปิติยินดี แล้วก็อิ่มบุญมากที่สุดในชีวิตนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ทีมงานแล้วก็แอดมินดีใจมากไปกว่านั้นก็คือการที่ มีคนจากต่างประเทศนะครับแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนำบทสวดมนต์ของเราไปสวดในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแอดมินไปเช็คดูแล้วนะครับ มียอดวิวมาจากกว่า 50 ประเทศ มากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ ทางทีมงานแล้วก็แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ติดตามแล้วก็คนที่รับชมคลิป หรือว่านำบทสวดมนต์จากช่องของเราไปสวด ทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่นำมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ ส่วนโมเมนต์ที่ทำให้แอดมินมีความรู้สึกขนลุกขนพองที่สุดในชีวิต มีความปลื้มปิติอิ่มบุญมากที่สุดในชีวิต ก็คือ พระคาถาบทนี้นั่นเองนะครับ หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แล้วก็เคยสวดมาแล้ว เป็นบทสวดพระมหาจักรพรรดิ9จบนะครับ ปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวร คาถาศักดิ์สิทธิ์มาก มีพลังครอบจักรวาล ชีวิตดีขึ้นน่าอัศจรรย์นะครับ ทุกคนคงรู้แล้วว่าพระคาถามหาจักรพรรดิได้ชื่อว่าเป็นพระคาถาเกี่ยวกับ ความสำเร็จนะครับ สวดแล้วขอพรก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เวลาสวดแอดมินอยากแนะนำว่าให้สวดด้วยความศรัทธา นะครับ แล้วก็แอดมินกับทีมงานก็ขอกราบขออภัยสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ อาจจะมีจุด2จุด แล้วก็ไม่ใช่แค่ในพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นบทพระคาถาหรือบทสวดมนต์อื่นๆที่อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ที่มันหลุดพ้นสายตาของเราไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนโมเมนต์ที่ทำให้แอดมินรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดในชีวิต มีความปลื้มปิติขนลุกขนพองที่สุดในชีวิตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ก็คือโมเมนต์ในช่วงที่ แอดมินได้ทำการเลื่อนอ่านประสบการณ์ อ่านคอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิบทนี้นะครับ ยิ่งอ่านไปก็ยิ่งรู้สึกว่าขนลุกมากที่สุดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขนลุกที่แก้มทั้งสองข้างนะ ตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลยนะครับ พูดไปแล้ว ที่แก้มที่แขนที่ลำตัว ขนลุกแบบมันเหมือนจะลอยออกไปจากเก้าอี้ขึ้นไปเลยประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้มีอาการขนลุกแบบที่เราปวดท้องเข้าห้องน้ำหรือว่าเห็นผี หรือขนลุกแบบเวลาคนชมแล้วเราแบบจะลอยได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นอาการขนลุกอีกแบบหนึ่งที่ อธิบายยากจัง ก็ประมาณนั้นนะครับ คือมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทำการแชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นการทำความดีทำบุญที่ทำให้รู้สึกว่ามีความอิ่มบุญมากที่สุดในชีวิตของแต่ละคนในปี 2564 หรือ ในชีวิตก็ได้นะครับ ที่มันมากที่สุด 1 ประสบการณ์ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับ ได้สละเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับ นึกถึงใช้จิตน้อมรำลึกนึกถึงประสบการณ์การทำบุญที่มีความสุขที่สุด ค่อยๆเขียนในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปอ่าน แล้วก็ การคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมีไว้เพื่อให้คนอื่นได้เข้าไปอ่านประสบการณ์ของเราด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่ได้ทำบุญสวดมนต์ต่างๆเนาะในปีที่ผ่านมาหรือว่าในตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วทางช่องของเราก็มีเจตนาหลักๆที่อยากให้ทุกคนได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำบุญของปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะครับ เจตนาของเราก็คืออยากให้ทุกคนได้ฝึกหรือว่าได้ใช้จิตน้อมรำลึกถึงบุญที่ได้ทำมาเมื่อปีที่แล้วหรือว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะครับ ว่าทำบุญอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง มันเป็นการฝึกใช้จิตน้อมรำลึกนึกถึงบุญนะครับ ใช้จิตสัมผัสกับบุญที่เราได้ทำไปนะครับ มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง แต่ว่ามันก็ดีกว่าการที่เราไปนึกถึงบาปที่เราทำหรือว่าสิ่งไม่ดีที่เราทำมานะครับ การใช้จิตน้อมรำลึกถึงบุญบ่อยๆ มันก็จะเป็นประโยชน์เมื่อเราเดินทางไปถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ มันจะเป็นตัวชี้ชะตาว่า เมื่อเราละกายสังขารไปแล้ว เราจะไปชดใช้กรรมในอบายภูมิ หรือ ไปสู่ภพภูมิที่เป็นสวรรค์นะครับ สิ่งนี้ในภาษาชาวบ้านจะเรียกว่า จิตสุดท้ายสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องจิตสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าแอดมินหมายถึงอะไร นะครับ เพราะว่าจิตสุดท้ายมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดหรือตัวชี้ชะตา แล้วก็ประโยชน์ของการ นึกรำลึกนึกถึงบุญบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์เมื่อเราเดินทางไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มี บุคคลหนึ่งถามเราว่า ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราทำบุญอะไรมาบ้าง ก็จะตอบได้นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ ทีมงานของเราได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ฝึก ใช้จิตน้อมรำลึกนึกถึงบุญที่เราทำมานะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ นึกถึงบุญบ่อยๆนะครับแอดมินเชื่อว่ามันดีแน่นอน มันจะดีกว่าที่เราไปนึกถึงแต่บาปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปถึงจุดๆหนึ่งที่มีบุคคลหนึ่งถามเราว่าทำบุญอะไรมาบ้าง แต่เรานึกไม่ถึงบุญเลย เรานึกถึงแต่บาปที่เราทำนะครับ เหตุเนี้ยถ้าเราไม่มีทิพยานในการทำบุญนะครับ เขาจะช่วยอะไรเราไม่ได้ เราอาจจะต้องถูกตัดสินให้ไปชดใช้กรรมก่อนในอบายภูมิทั้งหมดนะครับ 15 ชั้นดิน ขึ้นอยู่กับ บาปที่เราทำว่าเราทำอะไรมาบ้างมันร้ายแรงแค่ไหนประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเรานึกถึงบุญได้เราก็จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่เป็นสวรรค์หรือว่าเกิดมาในภพภูมิที่ดีขึ้นประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ คำว่าจิตสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต ยกตัวอย่าง2กรณีให้ฟังกันนะครับว่ามันเป็นยังไง สมมุติว่าจิตสุดท้ายของเราเกาะอยู่ที่ความโลภ มันจะนำพาให้เราไปเกิดในภพภูมิที่เป็นเปรตนะครับ เปรตมีอยู่4จำพวกพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะครับ แล้วก็กรณีที่2มีอยู่บุคคลหนึ่งที่ชอบทำบุญมาก ทำบุญเยอะมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่เคยใช้จิตน้อมรำลึกนึกถึงบุญ หรือว่าใช้จิตสัมผัสกับบุญที่เขาทำเลยนะครับ ทำแล้วก็ปล่อยผ่านไปเฉยๆนะครับ ไม่เคยแผ่เมตตา ไม่เคยกรวดน้ำหรือขออโหสิกรรมใดๆเลย นะครับ เขาทำบุญเฉยๆ ทำแล้วก็ผ่านไปนะครับ พอเขาละกายสังขารไป แล้วก็เดินทางไปถึงจุดๆหนึ่งที่มีบุคคลหนึ่งถามว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ทำบุญอะไรมาบ้าง แล้วเขาไม่สามารถนึกถึงบุญของเขาได้เลย เพราะว่าเขาไม่เคยใช้จิตน้อมรำลึกนึกถึงบุญของเขานะครับ ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้อง ถูกส่งไปชดใช้กรรมในนรก หรือว่าไปเกิดในภพภูมิที่เป็นอบายภูมิก่อน เพื่อชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำไม่ดีมาก่อน ประมาณนั้นนะครับ นี่คือความสำคัญของจิตสุดท้ายของเรานะครับ อย่างไรก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องนึกถึงบุญเสมอไปนะครับ เพียงแค่ว่าจิตสุดท้ายถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ แล้วเราปล่อยวางทุกอย่าง ไม่เกาะอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็สามารถนำพาให้เราจิตของเราเนี่ยไปเกิดในรูปใหม่นามใหม่ที่อยู่ในภพภูมิสวรรค์ได้นะครับ แต่มันก็จะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้จิตไปสัมผัสกับบุญที่เราทำนึกถึงมันบ่อยๆ นี่คือสิ่งที่ทางช่องของเราอยากให้ทุกคนได้ทำกัน ได้ฝึกปฏิบัติกันนะครับ และสุดท้ายนี้ทางทีมงานและแอดมินขอกล่าวสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการทุกๆคนด้วยนะครับ ปี 2565 แล้วก็อยากจะให้พรปีใหม่ทุกๆคนดังนี้ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนทำจิตให้เป็นสมาธิสงบนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะรับพรร่วมกัน ข้าพเจ้า ทีมงานช่อง The Lucky Number ขอกราบขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และอำนาจอานิสงส์แห่งบุญ จากการเป็นสะพานบุญ ที่ได้จัดทำคลิปวิดีโอบทสวดมนต์ ให้ทุกๆท่านประชาชนทั่วไปได้ทำการสวดมนต์ในชีวิตประจำวัน และฝึกสวดมนต์ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่ความประเสริฐ พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ขอให้มีโชค ลาภ เงินทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดมือไม่ขาดสาย ไม่มีปัญหาเรื่องปากท้อง หยิบจับสิ่งใด ก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง และสามารถหาเงินได้โดยง่าย คิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จฉับพลันทันใจทุกประการ หากมีกรรมหนักใดที่กำลังจะมาถึง ขอให้ผ่อนจากกรรมหนักนั้นให้กลายเป็นเบา ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ อุบัติภัย อันตรายทั้งปวง ขอให้มีชีวิตยืนยาว และมีความมั่งมี ได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป และขอให้พบเจอทางสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม จนกว่าจะเข้าสู่นิพพาน สาธุ สาธุ สาธุ